ไม่ได้ไปก้าวก่ายพระครูอาจารย์ที่ทำเครื่องรางของขลังขายนะ เพียงพูดให้ฟังเท่านั้น แต่ถ้ายังไม่ถึงมรรคถึงผล ยังไม่สามารถหลุดพ้นยังไม่ใช่เป็นพระโสดาบัน พ่อแม่ครูอาจารย์จะเป็นร้อยพรรษาก็ตามเวลาตายก็คือจมในนรกเพราะประมาทหลักธรรมหลักวินัยประมาทพระพุทธเจ้านี่แหละเรียกว่าเดรัจฉานวิชา วิชาที่ต้องทำนอกวินัย เวลาตายจึงต้องจมในนรก หมกไหมอยู่อย่างนั้นกี่ภพกี่ชาติกี่พุทธันดรก็ไม่เข้าไปก้าวก่าย เหมือนนั่น เตชัมพูกา เราต้องเข้าใจด้วย นี่ไม่เข้าไปก้าวก่ายไม่ได้มาจับจ้องให้ครูอาจารย์นะสาธุเพียงพูดให้ฟังนี่คือธรรมนี่คือวินัย แล้วแต่จะทำเอาก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายนะอยากจะทำแบบไหนก็ทำเอา อยากจะตกนรกหมกไหมก็ทำเอาอยากจะขึ้นสวรรค์ก็ทำเอาอยากจะไปทางมรรคทางผลทางหลุดทางผลก็ทำเอาเพราะธรรมวินัยมีอยู่ หลักธรรมสอนของพระพุทธเจ้าเสมอต้นเสมอปลายไม่มีคำว่าเสื่อมคลายไปไหนก็เลยพูดให้ฟัง ลูกหลานก็มากล่าวมาว่าโอ้ยเป็นสิ่งที่ดีนะเราอยากเห็นอย่างนี้แหละ นี่หลวงปู่นี่ได้ทำบุญอย่างนี้จะได้อานิสงส์อย่างนี้ไหมวะ เห็นไหมเขาทำบุญเขาสร้างบุญสร้างกุศล สร้างบุญสร้างกุศลลูกอย่ายึดมั่นถือมั่น ขอให้ลูกมีความรู้สึกว่าใจลูกเป็นบุญกุศลก็คือพอ เห็นไหมล่ะเลยทำบุญแล้วดีใจแล้ว มีความอิ่มเอิบอาบซาบซ่านอยู่ในใจ นี่ก็คือพออยู่ในปัจจุบันนจิตปัจจุบันนใจปัจจุบันนธรรมส่งผลอยู่ตลอดทำบุญแล้ว ตั้งแต่หลายปีแล้วลึกถึงก็มีความเอิบอิ่มอาบซาบซ่านก็เป็นบุญบุญปัจจุบันเกิดแล้วสมบริบูรณ์ตายในขณะนั้นเดี๋ยวนั้นก็เข้าสู่สุคติภูมิเพราะใจเป็นบุญใจไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นกับสถานที่นี่นาเราเลยว่างั้น เห็นไหมล่ะ ก็หลวงปู่ทำมาแล้วนี่